ผ้าม่านหลังนี้เน้นเป็น Blackout กัน ยู วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งหลัง step บนทางเซลล์เราแนะนำเป็นระบบเชือกไว้แล้วด้วยนะครับนี่รูดง่ายมากครับลูกค้า สวัสดีครับ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านครับ มาพบกับผมบุ๊ก PS.Decor นะฮะวันนี้ครับมายืนรับวิตามินดี แต่ก็ไม่ดีแล้วนะครับเพราะตอนนี้ประมาณบ่ายโมงร้อนมาก มายืนกลางแจ้งเลย เพราะวันนี้ครับเรามารีวิวงานกับบ้านสร้างเองโซนตลิ่งชันพลานนกแถบแถบพุทธมณฑลสายหนึ่งนี่เองนะฮะถ้ามองด้านหลังผมจะเห็นว่าจริงๆแล้วถูกแบ่งย่อยเป็นหลังใหญ่อยู่ด้านหลังตรงนี้กับข้างๆตรงนี้เป็นหลังเล็กนะฮะซึ่งจริงๆแล้วทาง PS.Decor เรามารังสรรค์ผลงานไว้ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นในส่วน บิ้วอิน ผ้าม่านมุ้งลวดนะฮะแต่ อี พี นี้จะขอพาไปเจาะๆหลังใหญ่ก่อนเพราะว่าหลังใหญ่เสร็จไว้หมดแล้วหลักๆวันนี้จะพาไปรีวิวในส่วนของงานผ้าม่านกันนะครับแล้วก็จะมี บิ้วอิน ประมาณสักสองชุดเดี๋ยวจะแทรกไว้ใน อี พี ด้วยนะฮะส่วนหลังนี้อดใจรอสักนิดกำลังอยู่ระหว่าง บิ้วอิน นะครับ บิ้วอิน เสร็จติดตั้งผ้าม่านแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวแน่นอนให้อีกหนึ่ง อี พี นะฮะเพราะหลังนี้เห็นหลังเล็กๆแบบนี้แต่จัดเต็มมากๆเลยทีเดียวนะฮะว่าแล้วเดี๋ยวเราบุกไปด้านในหลังใหญ่เน้นผลงานผ้าม่านแทรกด้วยมุ้งลวดกับบิ้วอินสักนิดแต่อย่าลืมครับกด subscribe ไว้สักนิดจะได้ไม่พลาดไอเดียดีๆไปลุยกัน โอเคครับเข้ามาแล้วในบ้านหลังใหญ่เลยนี่เข้ามาก็เจอกับเจ้าด่านแรกมุ้งลวดจีบของเรานะฮะนี่มุ้งลวดจีบโอ้ไม่ได้พูดมาหลาย อี พี นะฮะมุ้งลวดจีบ พี อี ขยำไม่ยุบไม่ยวบคืนรูปนะฮะเป็นวัสดุที่แข็งแรงมากรางลื่นมากและสำคัญสุดปกติมุ้งลวดเราจะเห็นเป็นสีดำสีขาวแต่นี่ฮะลูกค้าใช้ประตูไม้สักครับเป็นเฟรมสีลายไม้นะฮะมีให้เลือกเป็นสีเข้ากับวงกบได้ลายไม้รู้สึกก็จะมีอยู่ประมาณสัก สามสี่ ลายไม้เลยนะฮะนอกเหนือจากสีมาตรฐานที่เป็นขาวดำแจ้งได้เพิ่มราคาอีกนิดหน่อยเท่านั้นเองเพื่อความสวยและความแมทช์กับวงกบประตูนะฮะเข้ามาในโถงชั้นหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมเลือกรีวิวโซนหลักๆแล้วกันตรงนี้เลยครับเข้ามาถึงตรงนี้จะเป็นโซนโถงรับแขกใหญ่เป็นบ้านปลูกสร้างเองลูกค้าออกแบบเป็นแนวโมเดิร์นแล้วก็เป็นเหมือน double floor เป็นโถงเชื่อมไปถึงชั้นสองเป็นโถงสูงมากนะฮะดูจาก chandelier ยาวลงมาสวยมากแล้วก็เป็นบันไดขึ้นชั้นสองซึ่งตรงนี้ฮะการตกแต่งผ้าม่านก็จะเป็นในส่วนของสอง step step ล่างและ step บนที่ลูกค้าเน้นติดปิดแสงไปเลยลืมบอกไปผ้าม่านหลังนี้เน้นเป็น Blackout กัน ยู วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งหลังย้ำว่าทั้งหลังเลยลูกค้าจัดเต็มมากๆนะฮะปกติบาง อี พี เราจะเห็นลูกค้าเลือกมาใส่เฉพาะห้องนอนอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่หลังนี้ลูกค้าบอกไหนๆทำแล้วขอจัดเต็มเลยเพราะว่าแดดแรงมากนะครับโซนที่บ้านลูกค้าปลูกสร้างเองเนี่ยไม่มีตึกสูงไม่มีบ้านหลังอื่นช่วยบังแดดเลยเพราะนั้นลูกค้าเลยขอจัดเป็น Blackout มาพร้อมกับประเภทม่านที่เป็นม่านจีบนะครับทึบโปร่งทั้งหมดเลยมาดูใกล้ๆฮะ texture ของผ้าม่านตัว Blackout ส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเนื้อ texture จะเป็นแบบเนื้อหยาบๆผิวกระสอบกระสอบซีรีส์ของ ผ้า blackout ใหม่ตัวนี้เนี่ยด้านหลังเราจะไม่ได้เคลือบกัน ยู วี หรือเคลือบโฟมเหมือนเมื่อสัก สี่ห้า ปีก่อนแล้ว เดี๋ยวนี้ผ้า blackout เรานี่อันนี้คือด้านหน้านะฮะนี่คือด้านหลังเห็นไหมครับเหมือนกันเลยปกติแล้วเนี่ยตั้งแต่รุ่นแรกเลยแรกๆสมัยสักสิบปีก่อนถ้าใครจำได้จะเป็นผ้าตะกั่วเงาเงาเงินเงินเอามาเย็บประกบดีขึ้นมาหน่อยก็มีพวกโฟมเป็นไวนิลนะครับมันเป็นเหมือนผ้าไวนิลผ้าโฟมประกบมาเลยจากโรงงานไม่ต้องมาเย็บประกบคือเป็นผ้าสำเร็จมามีโฟมอยู่ด้านหลังใหม่สุดแบบนี้ก็คือเป็นเย็บกัน ยู วี ในตัวหน้าหลังเป็น texture ผ้าเดียวกันไม่มีความแตกต่างและไม่หนาเทอะทะจนเกินไปแต่ก็ต้องบอกว่าผ้า blackout ก็ยังถือว่าเป็นผ้าที่หนากว่าผ้า premium dim out ทั่วไปเพราะนั้นการตัดเย็บของ blackout มันจึงมีความต้องใช้เข็มหนาขึ้นหน่อยแล้วก็ในเรื่องของการติดตั้งก็ต้องรีดนานหน่อยต้องใช้เวลากว่าผ้า premium dim out ทั่วไปถ้าไม่รวบดีๆมันก็จะบานกระเดิดกระเดิดยกตัวอย่างข้างบนแบบนี้ฮะแต่อันนี้ก็ถือว่าเก็บลอนได้ดีขึ้นถ้าเทียบกับ blackout ในสมัยก่อนเนี่ยบานเป็นตรงๆเลยนะครับลูกค้าตอนนี้เนี่ยถือว่าจัดลอนได้ดีขึ้นเยอะอันนี้มีการแจ้งลูกค้าก่อนแล้วเพราะว่าตรงเนี้ยมันเป็นชั้นลอยทางเซลล์เรามีการแนะนำสองแบบจริงๆแล้วแนะนำแบบแรกเลยคือให้ติดตั้งตั้งแต่ข้างบนยาวลงมาแบบ หกเจ็ด เมตรสวยๆเลยนะครับแต่ลูกค้าบอกว่าขอแยกแล้วกันเพราะมันใช้งานยากใช้งานข้างล่างเป็นหลักแล้วก็ข้างบนชายมันจะบานนิดๆหน่อยเพราะผ้า blackout มันแข็งเนาะมันจะบานหน่อยไม่เป็นไรลูกค้ารับได้ไม่ซีเรียสซึ่งตรงนี้เป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆข้อดีข้อเสียที่ทางเซลล์เราส่วนใหญ่ถ้าไปจะบอกลูกค้าหมดนะครับแล้วให้ลูกค้าเลือกเอา choice หนึ่ง choice สอง choice สามได้มีการแจ้งนะฮะก็มาโฟกัสด้านล่างเป็นหลักแล้วกันนะครับคู่รวบม่านตรงนี้ก็ยังมีแถมในแพ็กเกจบ้านทาวน์โฮมบ้านเดี่ยวหรือจะเป็นบ้านสร้างเองแบบนี้คู่ยังมีแถมเกาะสีเทาเข้าๆกันไปสีผ้าลูกค้าเน้นเป็นเทาควันบุหรี่อ่อนๆ modern นะครับเก็บแสง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะม่านจีบจับจีบสามจีบทิ้งลงมาผ้าโป่งเป็นแบบนุ่มๆสีขาวนวลๆแทบจะทำงานแทนผ้าทึบได้เลยนะฮะอันนี้คือในส่วนของโถงหลักชั้นหนึ่งที่ผ้าม่านติดตั้งสอง step นะครับอ้อลืมบอกไป step บนเดี๋ยวมีคนสงสัยแล้วถ้าเกิดจะต้องการเปิดรับแสงล่ะใช้งานยังไงทางเซลล์เราแนะนำเป็นระบบเชือกไว้แล้วด้วยนะครับไม่ใช่ว่าต้องปีนบันไดขึ้นไปเปิดนะเดี๋ยวเข้าใจผิดถ้าสูงๆแบบนี้ส่วนใหญ่เราจะให้ทำระบบเชือกแบบนี้ไว้นี่มีตัวขาจับยึดเก็บเรียบร้อยไม่แกว่งไปแกว่งมาเกะกะนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูเดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูมันจะมีสองตัวเพราะว่ามันมีผ้าทึบและผ้าโป่งมันก็เลยต้องมีสองคู่นะฮะนี่ผ้าทึบผ้าโป่งเดี๋ยวผมลองเปิดในส่วนของผ้าทึบให้ดูก่อน นี่นี่ รูดง่ายมากครับลูกค้าคือเบามากอ่ะเดี๋ยวผมลองเปิดผ้าโป่งให้ดู นี่ เห็นไหมรับแสงตอนไหนที่เช้าๆแดดฝั่งนี้จะไม่แรงลูกค้าอาจจะเปิดรับแสงได้นะฮะดึงปิดนี่ผมออกแรง สบายมือมากครับเชือกหนาแข็งแรงนะครับนี่คือที่มาว่าทำไมถึงไม่ได้รวบเก็บไว้เพราะว่ามันต้องปล่อยไว้เผื่อต้องใช้งานนะฮะแล้วก็ใช้ระบบเชือกตัวนี้ยาวขึ้นไปเลยนี่แข็งแรงมากเชือกยาวกว่า เจ็ดแปด เมตรสบายๆนะครับชั้นหนึ่งยังไม่หมดเท่านี้จริงๆแล้วส่วนใหญ่บ้านหลักๆก็เป็นม่านจีบทึบโปร่งทั้งหมดที่ย้ำไว้ก็คือ Blackout นะครับเนี่ยเป็น Blackout ทั้งหมดเลยนะครับบ้านลูกค้าขออนุญาตเรียบร้อยพอดีลูกค้าสร้างเพิ่งเก็บงานเสร็จกำลังจะ move เฟอร์นิเจอร์ของเข้าเร็วๆนี้ก็เลยมีของวางอยู่บ้างนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาเดินดูในจุดที่มันเคลียร์แล้วกันนะครับตรงนี้เป็นโซนทานข้าวก็จะมีมูลี่ไม้ชุดใหญ่หนึ่งชุดตรงนี้ห้องนอนชั้นหนึ่งนะครับนี่ก็เป็นม่าน Blackout เหมือนกันสีมีการ fade ออกจากโซนรับแขกนิดหน่อยเป็นออกเทาเบ็ดเบดน้ำตาลน้ำตาลเป็นคนละรหัสกับตรงโถงรับแขกนะครับแต่ก็คือ blackout สบายๆเลยนี่หัวเตียงเป็นบานเดี่ยวก็รวบเก็บคนละฝั่งซ้ายขวาแต่ถ้าไม่ชอบเป็นจีบทึบโป่งแบบนี้เป็นม่านพับเป็นมูลี่เหมาะกับบ้านเล็กๆได้หมดนะครับอย่างที่เราเคยบอกไปมีหลากหลายไอเดียสามารถใช้ได้แต่ถ้าใช้ม่านแบบจัดลอนแล้วรวบเก็บฝั่งเดียวจะดูสวยกว่าผ้า blackout เนี่ยแจ้งเป็นเกร็ดข้อมูลความรู้เพิ่มขึ้นนิดนึงส่วนใหญ่เวลาเราตัดเย็บ blackout ให้ลูกค้าด้วยความที่ผ้ามันหนามันไม่ได้พริ้วเหมือนพวกผ้า dim out ทั่วไปเพราะนั้นตอนเราเย็บเสร็จเรียบร้อยเราจะกางผ้าบนโต๊ะที่โรงงานเลยแล้วก็ช่วยรีดให้ step หนึ่งก่อนมันจะเป็นการคล้ายๆรีดอัดจีบแต่ไม่ถึงขั้นจับจีบคมๆเหมือนเมื่อก่อนนะครับอันนี้ผมปล่อยที่รวบมันจะเรียงลอนได้ดีขึ้นเพราะเดี๋ยวสุดท้ายด้วยความที่เนื้อผ้าของ blackout เขาเนี่ยมันมีความแข็งและกางอยู่แล้วเนี่ยเดี๋ยวตรงนี้ใช้งานบ่อยๆมันจะกางออกมันจะ curve ขึ้นอันนี้มันเพิ่งติดเสร็จไปเมื่อวานนี้เองเรามารีวิวอีกวันหนึ่งเพราะนั้นตรงนี้มันยังเรียงกันได้สวยอยู่นะครับเดี๋ยวต่อไปพอใช้ไปเรื่อยๆลอนมันก็จะเริ่มกางออกกางออกก็จะแจ้งลูกค้าเช่นกันว่า blackout เนี่ยจะให้เรารีดกึ่งกึ่งอัดจีบไว้สักนิดไหมมันจะได้ไม่ดูสเปะสปะนะครับเพราะว่าถ้ามันสเปะสปะมากเกินไปเวลาเราจับจับรวบเนี่ยมันจะรวบยากมากแล้วมันดูไม่ค่อยสวยแบบนี้ก็จะดูเรียบร้อยอ่าชั้นหนึ่งโอเคอันนี้ในส่วนของห้องนอนตรงนี้ก็จะเป็นโซนทานข้าวแจ้งไปแล้วมีอีกห้องครับนี่ห้องครัวใหญ่มากนะครับมีทั้งในส่วนของม่านที่เป็นมูลี่ไม้กันชื้นเป็นโฟมวูดนะครับอยู่ใกล้ซิงค์น้ำสบายๆมีในส่วนของมุ้งลวดจีบนะครับที่หน้าต่างติดตั้งไว้เรียบร้อยแล้วและมีในส่วนของเฟอร์นิเจอร์ built-in ที่เรามาทำไว้ให้ลูกค้าด้วยบ้านหลังใหญ่เนี่ย built-in ไว้สองชุดคือครัวกับด้านบนที่เป็นหิ้งพระเดี๋ยวพาขึ้นไปดูมาดูฟังก์ชันกันหน่อยสินี่ เปิดมานะครับ นี่เราเก็บข้างในต่อไว้ให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับบานเป็นแบบ soft close ทั้งหมดนะฮะลิ้นชักก็เป็น soft close นี่เป็นรางลิ้นชัก soft close นุ่มนวลทั้งหมด ลูกค้ามีการเล่น two-tone เป็นสีขาวและสีน้ำตาล beige ๆเพราะนั้นมู่ลี่ไม้ลูกค้าเลยพยายามหาสีให้ match กับตัว body หลักก็คือสีน้ำตาล มู่ลี่ไม้สองชุดสามชุดหลักๆตรงนี้เลยเป็นน้ำตาลหมดเลยตู้แขวนออกเป็นสีขาวแต่ว่าลูกค้าขอไม่ทำสุดเพราะว่าบ้านสร้างเองหลังนี้ลูกค้าทำฝ้าไว้สูงมากระยะจากตู้ขึ้นไปเนี่ยลูกค้าบอกว่าอาจจะไม่ได้เก็บของเพราะว่าปีนยากก็เลยเอาแค่ที่มันเอื้อมถึงใช้งานได้และอีกอย่างนึงคือห้องดูไม่แน่นไม่อึดอัดเกินไปนะครับนี่ก็เป็น soft close ทั้งหมดเนี่ยผมปิดให้ดูนะครับตรงไหนที่เป็น hood มันก็เปิดออกมาเราซ่อนปล่อง hood ไว้นะฮะนี่ซ่อนปล่อง hood ไว้แล้วเราก็ปิดผนังขึ้นไปจนถึงฝ้าเพราะลูกค้าเดิน flex ระบายกลิ่นขึ้นฝ้าก็ปิดให้ดูสวยงามหน่อยอันนี้ก็เป็นในส่วนของเฟอร์นิเจอร์ built-in ที่เป็นอีก item หนึ่งที่มีแฝงเข้ามาในบ้านหลังนี้ก็เลยขอมารวมไว้กับ อี พี ผ้าม่านสักนิดละกันนะฮะโอเคชั้นหนึ่งครบถ้วนโซนหลักๆหมดละเดี๋ยวขยับขึ้นไปชั้นสองมีอยู่ประมาณสัก สองสาม ห้องนอนได้เดี๋ยวไปดูกันว่ามีไอเดียในการตกแต่งผ้าม่านแบบไหนสีสันประมาณไหนและมี built-in อีกชุดที่บอกไว้ด้วยปะ โอเคครับก็ขึ้นมาชั้นสองเรียบร้อยครับอย่างที่บอกโถงรับแขกโถงกลางเชื่อม connect กันชั้นหนึ่งเห็นชั้นสองชั้นสองเห็นชั้นหนึ่งขึ้นมาก็จะพบกับเจ้าผ้าม่านที่ปิดช่องแสงไว้ที่เราไปรูดระบบเชือกโชว์กันตอนนี้ก็อยู่ในระดับเลเวลเดียวกับเขาแล้วเขาก็จะปิดไว้ประมาณนี้นะฮะให้เห็นทั้งสองมุมนี่ข้างล่างก็จะเห็นผ้าม่านเหมือนกันนะครับลูกค้าติดไว้เรียบร้อยชั้นสองเนี่ยผมขึ้นมาแล้วเนี่ยผมเห็นหลักๆเลยก็คือห้องนอนเนี่ยสามห้องแล้วก็ห้องพระหนึ่งห้องบวกห้องทำงานหนึ่งห้องรวมๆห้าห้องเดี๋ยวเริ่มจากใกล้ๆตัวไล่ไปทางนี้ดีกว่าฮะปะเข้ามาห้องนี้กันลูกค้าทำหลุมฝ้า drop ไว้สวยเลยแล้วก็จริงๆคอนเซปต์ของลูกค้าเนี่ยเท่าที่เดินดูทุกโซนชุดใดที่ไม่มีแอร์เนี่ยจริงๆแล้วลูกค้าติดทนฝ้าหมดเลยมีการ drop หลุมฝ้าไว้ด้วยในบางโซนนะครับ drop หลุมฝ้าไว้ตั้งยี่สิบห้าเซนรองรับได้ถึงม่านลอนผ้าเทปเลยแต่พอลูกค้าใช้ม่านจีบทึบโปร่งสองชั้นก็จะมีพื้นที่หน้าหลุม gap เหลือๆสบายๆติดขึ้นฝ้าแล้วก็ชุดเล็กก็เข้ามุมชุดนี้ใต้แอร์ก็ลด step ลงมาหน่อยไม่ได้ดูแปลกถึงจะคนละ step แต่ไม่ดูแปลกเพราะว่าเขามีแอร์มาเหมือนมาแทนผนังที่ว่างเปล่านั้นไว้อ่าเพราะฉะนั้นห้องนี้ก็เป็น blackout เหมือนกันนะครับอย่างที่บอกแล้วบ้านหลังนี้ทุกห้องทุกโซนถ้าเป็นผ้าม่านแล้วก็ blackout ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกจุดทุกบานเลยนะครับถ้าไม่ blackout ก็เป็นมูลี่ไปเลยนะฮะไปดูห้องนอนใกล้ๆเคียงหน่อยนะฮะจริงๆห้องนอนสามห้องที่ลูกค้าทำไว้ชั้นสองเนี่ยไม่มีห้องใดใหญ่เล็กเลยจริงๆห้องไซส์พอๆกันนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนห้องนอนนี่ก็จะเป็นผ้าม่าน Blackout สีเทานะครับมีการ drop หลุมฝ้าไว้สองจุดเลยเพราะแอร์อยู่ตรงนั้นละนะครับแอร์ไม่ได้อยู่เหนือหน้าต่างตรงนี้ก็จะเป็นม่านจีบทึบโปร่งแบ่งกลางสองจุดทีนี้เดินไกลหน่อยอยู่มุมนู้นเลยสามห้องเลยปะเดี๋ยวเราจะฉีกแยกขวาซ้ายก่อนละกันนะฮะ เอาขวาก่อนละกันนะครับเป็นห้องนอนอีกหนึ่งห้องนี่อันนี้ก็เป็น Blackout ตัวนี้ผ้าจะเห็นความกระสอบน้อยหน่อยแต่เนื้อเขายังหยาบอยู่เป็นสีเทาๆมีทึบมีโปร่งหัวเตียงก็รวบเก็บฝั่งเดียวนะครับซึ่งสังเกตได้ว่าลูกค้าไม่ใช้ม่านพับเลยลูกค้าใช้เป็นในตัวของม่านจีบทั้งหมดถ้าบานเล็กก็แค่รวบฝั่งเดียวเท่านั้นเองนะครับตัวนี้ที่ผมบอกเนี่ย เนื้อเขายังหยาบอยู่นะครับแต่แค่เขาไม่ได้มี texture เป็นกระสอบชัดมากเท่าไหร่นะครับแต่เนื้อก็ยังคงความหยาบนะครับนี่แต่ด้านหลังก็คือเป็น blackout เย็บผ้ากระสอบไว้นะครับก็คือพูดง่ายๆว่ามันจะมีผ้ากระสอบ blackout แบบนี้เป็นการเย็บ blackout ในตัวประกบอยู่ด้านหลังมันทำให้ดูเป็นรู้สึกเวลาเราจับผ้าม่านรูดไปรูดมาเนี่ยมันมี feeling ของผ้าทั้งหน้าทั้งหลังเป็นนวัตกรรมใหม่ของ blackout ยุคนี้นะครับเวลาจับมัน feeling มันดีกว่าอ่ะข้ามไปห้องนี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวห้องพระเว้นไว้แป๊บหนึ่งนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งห้องคอนเซปต์ไม่ต่างกันนะครับแปลนห้อง layout ห้องมีโซน walk in closet ไม่มีผ้าม่านอยู่แล้วมีโซนประตูใหญ่เป็น black out ทึบโปร่งแล้วก็หัวเตียงรวบเก็บขวาซ้ายอย่างที่บอกบ้านเล็กก็ใช้ม่านจีบเหมือนกันหมดคอนเซปต์โจทย์ของบ้านหลังนี้นะครับเหลือห้องสุดท้ายห้องนี้เก็บไว้เป็นไฮไลท์ท้ายสุดนะครับอ่ะแวบเข้ามาเลยครับนี่ก็จะมีมู่ลี่อยู่หนึ่งชุดนะครับ texture มู่ลี่ตัวนี้เป็นซีรีส์มาใหม่นะ texture เขาสวยมากตัวผ้าเทปลูกค้าเลือกเป็นสีเทาจริงๆจะตัดเทาตัดน้ำตาลก็ได้นะ texture นี้ได้หมดนะครับมู่ลี่ไว้ในห้องพระก็ดูเหมาะนะครับไฮไลท์ของห้องนี้นอกจากจะมีม่านประเภทมู่ลี่แล้วแน่นอนลูกค้าออกแบบห้องนี้ไว้เป็นห้องพระเลยห้องนี้ลูกค้าออกแบบเองกับมือเรื่องระยะการวางต่างๆแล้วเราก็มาจูนเรื่องของฟังก์ชันกันแล้วก็ผลิตติดตั้งให้ลูกค้าในลักษณะแบบนี้เป็นโต๊ะหมู่บูชาที่มีขนาดใหญ่มากมีที่วางพระประธานนะครับแล้วก็เป็นซุ้มทำเป็นกรอบคิ้วบัวทำซุ้มไว้นะครับวางพระประธานองค์ใหญ่ๆได้เลยนะฮะข้างล่างตรงนี้ก็ดีไซน์เป็นในเรื่องของตู้เก็บของนี่ใส่กุญแจล็อกเปิดปิดได้นะฮะนี่ตรงนี้มันเป็นกรอนนี่นะฮะนี่เราใส่กรอนล็อกไว้ให้อีกชั้นหนึ่งนะครับก็ปิดเป็น soft close มีล็อกทุกบานมีล็อกทุกบานนะฮะนี่ล็อกอยู่อันนี้เราก็จะเปิดไม่ได้ออกแบบตามความชอบได้เพราะนี่คืองาน built-in ยังไม่หมดเท่านี้นี่ฮะลูกค้าบอกว่าไม่พอขอเพิ่มตรงนี้หน่อยเหนือวงกบประตูมันเหลือแล้วมันคาใจทำที่เก็บเพิ่มไปใส่กุญแจตรงนี้เป็นที่โล่งวางพระพุทธรูปองค์ใหญ่ๆได้อีกนะครับเจ้าตัวไฟตรงนี้เนี่ยเราทำ control ไว้ตรงนี้นี่จริงๆมันมีไฟตั้งแต่บนหลืบฝ้านะที่เราซ่อนให้นี่ฮะแล้วก็ไฟตรงนี้ปิดแล้วก็ตรงนี้ปิดนี่ อันนี้เป็นไฮไลท์หลักเลยเป็น แอล อี ดี นะครับครบถ้วนนะครับในส่วนของงานผ้าม่านจริงๆวันนี้มีเจ้า บิ้วอิน อยู่สองชุดใหญ่ๆเด่นๆก็ขอแทรกเข้ามาใน อี พี หน่อยรวมถึงงานมุ้งลวดด้วยนะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะฮะไม่ว่าจะเป็นงานประเภทต่อเติม บิ้วอิน นะครับหรือถ้า พี เอส หลักๆจะดูแลอยู่สี่ Product ก็คือผ้าม่านมุ้งลวดวอลเปเปอร์และฟิล์มกระจกเป็นฟิล์มเซรามิกทุกประเภทสินค้าที่เกริ่นมานี้เขตกรุงเทพปริมณฑลเรามีบริการวัดหน้างานฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะฮะเรามีทีมเซลล์วิ่งได้ทุกโซนเลยนะครับสามารถสอบถามกันเข้ามาด้านล่างนี้ได้ทุกช่องทางเลยและที่สำคัญนะครับ คลิปยาวๆดูเป็นไอเดียจุใจเจาะแบบเน้นๆอย่างนี้ YouTube ฝาก Subscribe ไปด้วยนะครับแต่เราก็ยังมีช่องทางที่ทำคลิปสั้นไว้สองช่องทางนะฮะเอาไว้ดูกันเพลินๆเป็นคลิปแบบเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยคลิปสั้นๆนะครับนาทีสองนาทีกับช่องทาง TikTok นะครับและ YouTube ฟังก์ชันที่เป็น Short เราตัดใส่ไว้ใน YouTube ด้วยเช่นกันนะครับแต่จริงๆแล้วคลิปก็จะคล้ายๆกันถนัดช่องทางใดดูได้ทั้งสองช่องทางนะครับเดี๋ยวไปพบกัน อี พี หน้ากับไอเดียดีๆส่วนบ้านหลังนี้อย่างที่บอก อี พี นี้มาก่อนเดี๋ยวบ้านหลังเล็กๆรอติดตามด้วยหลังนั้นเด่นแน่ทั้งบิ้วอินและผ้าม่านเดี๋ยวเราจะกลับมาที่นี่อีกครั้งในวันที่บ้านหลังนั้นเสร็จอีกไม่น่าจะเกิน สองถึงสาม สัปดาห์วันนี้ไปก่อนขอบพระคุณสำหรับการติดตามของคุณลูกค้าทุกๆท่านเลยนะครับสวัสดีครับ